สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเดี๋ยวเราช่องสีดอทองคูณ Elephant World นะครับ <laughs> วันนี้วันนี้เรามีแสดงลิเกนะครับผมวันนี้เรามีแสดงลิเกนะครับผมอ้าวอ้าวนะมาแสดงลิเกโชว์หน่อยโอ้ไม่ใช่นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
เสียงก่อนหนึ่งสอง
สวัสดี เสียงหน่อย
ไหนอ่ะ
อ่าดังๆด้วยเสียงหน่อย
<laughs> นี่นะครับ นี่อันนี้ก็มีอะไรนี่พี่เจมส์
อันนี้ลองยืมใส่ชุดพี่พายสองห้านะครับ
อืม ก็เหมือนกับว่าจะมีงานเนาะแต่น้อง
ก็พอดีว่า
น้องไม่มีชุด
เพราะว่าอันนะครับคือว่าจะเข้าสู่งานกฐินคือว่า
อืมใช่ครับผม
ผมใส่ให้เขาได้
เหมือนกับลองดูตอนแรกเราคิดว่าจะใส่ได้เนาะก็ตอนเมื่อปีที่แล้วเราใส่น้องขวัญใส่ได้เนาะครับผมเออเออเล่นอะไรนั่นฮะ
คุ้นชินนะครับผม อากาศสวยหน่อย
นี่ครับผมก็ช่วง ชุดนี้เราใส่น้องขวัญช่วงงานช้างเนาะพี่เจมส์นี่ครับผม
ครับผมแต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้
นี่ครับแต่พอตอนแรกเราคิดในใจว่าน่าจะใส่ได้เนาะ
น่าจะใส่ได้นะครับ
น่าจะใส่ได้นะครับผมเราก็เลยไม่ได้เหมือนกับ อะไรนะครับพอพอมาอีกทีทำไมเหมือนกับสาวกระโปรงเหียนจังเลยนะครับผมดู
เพิ่งนะคนนั้น
<laughs> ขาดของเขาเด้อระวังเขาด่าเด้อครับผมดูครับนั่นเรียบร้อยขาดจ้อยเอาเอาอันนั้นมัดแทนวะ เฮ้ยไม่ได้ นี่
เป็นยัง
ดูครับ
เป็นสปะเลยงาน
นี่ครับผมดูครับก็ทำเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูครับ <laughs> นี่ครับ
อะไรพอใช้ได้ใช้ก่อนครับผม
ใช่ครับผมเพราะว่า พอมาใส่อย่างนี้มันนี่ครับตอนแรกผมนึกว่าแต่จะไปแสดงลิเกนะครับผม <laughs> นะครับอ่านะครับผมคณะลิเกนะครับผมตลกสามชาตินะครับผมน้ำฝันเอ้ยน้ำฝนขวัญเงินพี่ทองคูณนะครับผมนี่ นี่นะครับผมนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> นี่ครับผม ดูครับเฮ้ยใส่หัวใส่ตูดด้วยนี่นี่นี่ นี่นี่เออโอ้ยใส่ทั้งตัวเลย <laughs> ดูชุดนะครับผมเอซีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดดีๆนะครับเอาเอาไหนอะเอาใส่ดีๆเร็วเอ้ยใส่ดีๆเอาเต็งเอาหลุดแล้วด้านหลังหลุดแล้วพี่เจมส์ น่าจะคันนะครับผมหลุดแล้วนะครับผมนู่นครับ ดูครับ นี่ครับเล่นอะไรนี่
เพราะว่าอย่างนี้นะครับคือว่าเขาไม่ค่อยได้ใส่
ไม่เคยใส่เนาะ ไม่เคยใส่ด้วยนะครับผม
นานๆจะใส่ใส่ที่ครับผม
อืมก็ไม่ได้นานๆไม่เคยใส่เลย <laughs> นี่ครับผมแต่ก็อยากมีชุดให้น้องเหมือนกันเนาะเวลามีงานอะไรอย่างนี้เนาะพี่เจมส์
เพราะว่าออกพรรษาแล้ว
ใช่ครับผมก็เพราะว่าเราก็น่าจะมีงานเหมือนกับไปแห่พรรษาด้วยเนาะ นี่ครับผมวันที่เท่าไหร่นะสามสามสิบหรือเปล่าหรือหรือวันที่หนึ่ง
มาเนี่ยนะครับเราก็สวยละหัดเสือหน่อย
นี่ครับแต่แต่พอมาดูชุดชุดชุดนี้แล้วแบบเอ้ยนะครับผมเอาเต้นดีๆตึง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 เตะตึงตึงเอาตึงตึงตึงเตะตึงตึงเอาตึงตึงตึงเตะตึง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 เตะตึงตึงเอาหยุดหยุดเต้นตอนไหนนี่ดูครับ นี่ครับเอ้าดึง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 ตะดึงดึง ดึงดึงดึงจะอัพเดินเดินไปไหนเดินไปไหนโอ้ดูชุดนะครับผมดูชุดเอ้ยดูครับอุ้ยอุ้ยตกใจวัวตกใจวัวเดี๋ยวตกใจวัวตกใจวัว ดูครับตกใจวัวหรือหรือตกใจผ้ากันแน่นะครับผมดูครับ นี่นะครับผม <laughs> ดูครับนี่เอาดูครับมาดูเอ้ยพี่เจมส์ดึงชุดดีๆหน่อย ดึงชุดดีๆหน่อยนู่นครับดูชุดของเรานะครับผมโอ้นะครับนี่ครับ <laughs> ก็บอกแล้วว่าวันนี้ผมมาแสดงลิเกนะครับผมวันนี้ผมมาแสดงลิเกนะครับผมดูครับ นี่ สาวน้อยของเรานะครับผม
เราไม่ลองใส่เขาก็ไม่รู้นะครับ
เรามาแสดงตลกกันนะครับผมวันนี้นะครับ
ใส่หัว
ดูครับอ้าวอุ้ยเป็นอะไรนี่ดูครับเป็นอะไรนี่ดูครับตกใจเสียวัวหรือเปล่าพี่เจมส์เสียวัวนะครับผมเสียวัวด้วยนะครับผม นี่เอาดึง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 ตะดึงดึงเอาดึงดึงดึงตะดึงดึงนี่มีกระดิ่งทองคำด้วยฮึบเอาฮึบฮึบเร็วฮึบเอามับเขาให้ <laughs> เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าช้างกับคนอันไหนจะเต้นก่อนกันนะครับผมเอ้ยดึงมาฝั่งนี้ด้วยนี่ดูครับ <laughs> ดูครับ
เราตอนแรกผมก็คิดว่าจะใส่ชุดนี้นะครับผม
ครับผมแต่
ว่าน่าจะใส่ได้
แต่พอมาดูอีกทีก็น่าจะ
ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนแผนการ <laughs> นี่ผมก็เพราะว่าชุดชุดเล็กเล็กเกินเล็กเกินแบบเล็กจริงๆนะครับผมนี่ <laughs> นะครับแต่ ปี ปีนี้น้องขวัญจะใส่ได้ไหมนี่ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะนี่น่าจะไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องน้ำฝนยังไม่ได้เลยนะครับผม นี่ครับ ดูครับ <laughs> นี่ครับผมเอ้ยเอ้ยดูครับดูครับคันคันเพราะว่าน้องยังไม่ไม่คุ้นชินเนาะพี่เจมส์ใช่ครับผมนี่ครับแต่ดูชุดนี้ก็น่าจะไม่ได้ใส่แล้วเลยเนาะ ไม่ได้ใส่นะครับผม
อันนี้คือลองลองชุดนะครับผมคือว่า
ให้เขา ตอนตอนแรกเอาจริงๆก็คิดว่าได้แน่นอนบอกว่าจะได้ใส่แบบออกงานเท่ๆหน่อยพอสุดท้ายโอ้น่าจะได้อาบน้ำไปเทน
พี่เขาก็ใส่ไม่ได้แล้วนะครับผมให้รุ่นน้อง
ให้รุ่นน้องแต่พอมาดูรุ่นน้องรุ่นน้องก็ใส่บ่ได้ <laughs> นี่ครับผมเป็นยังไงคราวนี้บ่ได้ทั้งสองเลยนะครับผมดูครับนี่อ่ะสวัสดีค่ะดีดี สวัสดีค่ะดีดี นี่ครับ <laughs> เอาไหนในเสียงหนึ่งสอง เออแอ๊กอยู่นะครับผมนี่ครับผม <laughs> ดูชุดดูชุดของน้องเรานะครับผมดูครับนี่นี่ดูครับผม <laughs> นี่ครับผมเราก็ คิดกับพี่เจมว่าจะได้ใส่นะครับผมว่าใส่แต่พอมาลองดูนะครับผมก็ มัน ดูครับเป็นสภาพอย่างนี้เลยนะครับผมเหมือนกับอันนั้นหรือเปล่านี่พี่เจมสาวกระโปรงเหี้ยนเมื่อนี้ไปเรียนแล้วบอ <laughs> เนี่ยวันนี้น้องน้ำฝนเราจะไปเลาะหรือเปล่าวันนี้นะครับผมโอ้แต่งตัวจะไปเลาะนะครับผมวันนี้นะครับ <laughs> เรือครับผมโอ้ยนี่ครับหนึ่งสองอึบอึบเร็ว อึบเร็วเออหนักท้องหนักท้องครับหนักท้องหนึ่งสอง เออหนูหนักท้องค่ะนะครับผมหนูหนักท้องค่ะไม่ขึ้นแล้วค่ะ <laughs> นี่ครับผม ก็ดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่น่ารอดไม่รอด นี่ครับผมไหนอะ ไหนอะหนึ่งสอง นี่เอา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 งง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  <laughs> ดูครับ เอาขึ้นก่อนหนึ่งอึบ อึบเร็วหนึ่งสอง ฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะขึ้นหรือเปล่าดูครับไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ไม่ขึ้นนะครับนี่ดูครับ เอาเออเออเออขึ้นอย่างนี้หน่อยนี่ครับผมอ้วนนะครับผมแน่นท้องแน่นท้อง นี่ <laughs> นี่ครับผมก็ ค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่เจมส์นี่ครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมทุกๆคอมเมนต์นะครับผมที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะครับผมก็ เรามาลองชุดกันนะครับผมลองชุดไว้แห่งานนะครับผมแต่ผลสุดท้ายดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่ได้ใส่เนาะพี่เจมส์ ได้ใส่ไหมไม่ได้ใส่หรอกนะครับ
แม่พี่ๆได้
ครับผมก็เอาความน่ารักไปดูก่อนเนาะเอาความเซ็กซี่ไปก่อนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็คลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีค่ะก่อนเสียงก่อนเสียงดีๆหนึ่งสอง หนึ่งสองไหนอ่ะ นี่ครับโอ้นั่งแล้วนะครับผมก็สวัสดีครับ